ทุกกู้สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวเสดอนทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อวานใครที่ตามสายสดสายสูงแรกนะครับ ต้องบอกว่าแตกเต็มเปียอีกแล้วนะครับ เต็มอิ่มกันทุกคนเลยสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวเราส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับส่วนประเด็นตัวแรกนะครับขอมองไปทางอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกเวลา 2 ทุ่มนะครับเรามาดูกันที่อาร์เซนอลปีนี้เรียกว่าฟอร์มตึงเปี้ยนะครับแทบจะไม่แพ้ใครเลยโดยที่ 3 เกมหลังชนะทั้งหมดนะครับเกมล่าสุดนะตบ PSV ไปถึง 4 เม็ดนะครับแมนยูอีก 3 นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนสเปอร์ฟอร์มก็ถือว่าดีเช่นกันนะโดยเฉพาะซอนฮึงมินนะครับที่โชว์ฟอร์มเทพได้อย่างต่อเนื่องฟอร์มของทั้งคู่ถือว่าดีกันทั้งคู่แต่การเจอกัน 3 เกมหลังนะครับเป็นฝั่งอาร์เซนอลที่เก็บชัยไปได้ถึง 2 เกมถ้าเรื่องขุมกำลังนะครับอาจจะสูสีแต่ถ้าเรื่องความฟิตต้องยกให้อาร์เซนอลนะครับดาวรุ่งทั้งทีมผมมองว่าเกมนี้อาร์เซนอลนะครับน่าต้อนได้แน่นอนนะครับตัวที่ 2 ขอมองไปทางลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมในศึกพรีเมียร์ลีกเวลา 2 ทุ่มเราดูกันที่ลิเวอร์นะครับปีนี้เรียกได้ว่าหงติดปีกเลยก็ว่าได้นะครับเน้นทุกเกมนะไม่ค่อยประมาทเหมือนปีที่แล้วนะครับ5 เกมหลังที่ผ่านมาชนะทั้งหมดเรียกได้ว่าตึงเปี้ยอีกเหมือนกันนะส่วนเวสต์แฮมนะครับปีนี้ก็ใช้ย่อยกดไบรตันในบ้านถึง 3 เม็ดมีสะดุดแค่เจอกับแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้ตึงจริงนะ5 เกมหลังชนะไปถึง 4 เกมแต่ต้องบอกว่าการเจอกันนะครับลิเวอร์เก็บชัยไปได้ทั้งหมดด้วยขุมกำลังของลิเวอร์นะครับตอนนี้เรียกได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากมีนูเยสนะครับก็โชว์ฟอร์มเทพซาร่าก็โชว์ฟอร์มเทพนะครับแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านอีกผมมองว่ายังไงเกมนี้ลิเวอร์พูลสู้ตาย แน่นอนนะครับบอลเน้นตัวสุดท้ายขอมองไปทางเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาของแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูกันที่เชลซีหลังจากที่เปลี่ยนขุมกำลังนะครับผู้จัดการทีมแต่ก็เหมือนจะยังไม่ค่อยเข้าที่นะโดยที่ 3 เกมชนะเสมอแพ้ไปอย่างละ 1 เกมนะครับแอสตันฟอร์มก็ยังถือว่าไม่ได้ย่ำแย่เท่าไหร่นะครับโดยที่ 5 เกมหลังชนะไปถึง 3 เกมส่วนเชลซีฟอร์มไม่ได้ดีเลยนะแทบเอาชนะใครไม่ได้เลย 2 เกมหลังไม่ชนะเลยนะทำได้ดีที่สุดแค่เสมอเท่านั้นเองส่วนการเจอกัน 3 เกมหลังก็เป็นฝั่งแอสตันวิลล่าที่เก็บชัยไปได้ถึง 2 เกมผมมองว่ายังไงเกมนี้แอสตันวิลล่ามาล่าชัย แน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับ 3 คู่เน้นๆของเราส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์นะครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ